สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CodeAtNote ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาสอนการจัดกลุ่มข้อความด้วยแท็ก P หรือก็คือตัว paragraph นั่นเองนะครับ การจัดกลุ่มข้อความด้วยแท็ก P หรือก็คือตัว paragraph นะครับ โดยตัวแท็ก P นะครับจะทำการเริ่มต้นด้วยการขึ้นบรรทัดใหม่เสมอ และตัวเบราว์เซอร์นะครับจะทำการเพิ่มช่องว่างหรือระยะขอบก่อนและหลังย่อหน้าโดยอัตโนมัติครับ และการแสดงผลของแท็ก P นะครับจะเป็นแบบบล็อกนะครับ การแสดงผลแบบบล็อกคืออะไร การแสดงผลแบบบล็อกก็คือการแสดงผลแบบเต็มบรรทัดนะครับ และขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ในส่วนของหัวข้อการแสดงผลแบบบล็อกนะครับ เดี๋ยวจะมีหัวข้อในการอธิบายอีกทีนึงนะครับ ในการใช้งานแท็ก P ครับก็เหมือนกับการใช้งานแท็กอื่นๆทั่วไปเลยนะครับ ก็จะมีส่วนของการประกาศแท็กเปิดนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาภายใน แล้วก็มีการใช้งานแท็กปิดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้งานแท็ก P นะครับ ในการแสดงข้อความนะครับ โดยส่วนแรกนะครับก็จะแสดงข้อความเป็นคำว่า CodeAtNote แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คำที่สองนะครับก็จะเป็นการแสดงข้อความคำว่า Learning Programming นะครับ ในการใช้งานแท็ก P นะครับ ตัวเบราว์เซอร์นะครับจะทำการลบช่องว่าง และก็ลบลบบรรทัดใหม่โดยอัตโนมัตินะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเรามีการใช้งานแท็ก P ใช่ไหมครับ และมีการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ และมีการเขียนข้อความว่า my message blah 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 แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการขึ้นบรรทัดใหม่ แสดงคำว่า my message blah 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 โดยตัวที่สองเนี่ยครับ จะมีการเว้นวรรคสองเว้นวรรคแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่พอการแสดงผลจริงๆแล้วนะครับ จะแสดงผลเป็นหนึ่งบรรทัดนะครับ และข้อความตรงข้อความที่สองเนี่ยครับ ที่เว้นวรรคสองอันอย่างเงี้ยเนี่ยครับ การแสดงผลจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะแสดงผลแค่หนึ่งเว้นวรรคเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูในการแสดงผลจริงๆในตัว coding กันเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการเปิดโปรแกรม วี เอส Code ขึ้นมาเลยนะครับอ่าแล้วก็ทำการสร้างไฟล์ใหม่ครับ เป็นคำว่า ศูนย์เจ็ด paragraph html นะครับอ่าแล้วก็ทำการสร้างโครงสร้าง HTML ไฟล์ขึ้นมาเลยครับ HTML colon files นะครับ แล้วกด enter เลยครับ โอเค ทำการประกาศ title นิดนึงครับ เขียนคำว่า HTML เบื้องต้นนะครับอ่าขีดเป็นเรื่องของ paragraph นะครับ โอเค แสดงข้อความนิดนึงครับ เป็นเรื่องของการจัดกลุ่ม ข้อความนะครับ ด้วย paragraph นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ และให้ทุกคนครับทำการเปิดไฟล์ด้วย Live Server นะครับ คลิกขวา Open with Live Server แบบนี้เลยครับ โอเค ก็สังเกตว่าเราจะสามารถแสดงข้อความขึ้นมาแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ โอเค เรามาทดลองใช้งาน tag P กันเลยนะครับ ก็ทำการประกาศ tag P เปิดใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ tag P ปิดแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วข้อความนะครับ เขียนว่า hello world นะครับ แล้วก็เซฟครับ จะสังเกตว่าเราก็สามารถแสดงข้อความได้แล้วใช่ไหมครับ อ่า ทดลองสร้างอีกข้อความหนึ่งครับ เป็นคำว่า hello HTML นะครับ อ่า แล้วก็ลองดูผลลัพธ์กันครับ จะสังเกตว่าตัวข้อความนะครับ จะมีการเว้นระยะขอบนะครับ จะทำให้ข้อความเนี่ยไม่ชิดกันนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ และตัวข้อความนะครับ เมื่อแสดงผลแล้วเนี่ยจะทำการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ทีนี้บางคนนะครับอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราทดลองนะครับ ให้ทดลองทำแบบนี้ครับ ใช้งานข้อความนะครับ เป็นวงเล็บนะครับ วงเล็บเปิดปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนแท็ก p เข้าไปข้างในเลย เขียนคำว่า code at note นะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่า เราจะสังเกตเห็น อ่า เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ เมื่อเรามีการใช้งานการแสดงนะครับ วงเล็บเปิดใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเรามีการใช้งานแท็ก p เข้าไปต่อเลยใช่ไหมครับ จะสังเกตว่าตัวแท็ก p เนี่ยจะทำการขึ้นบรรทัดใหม่ก่อนเสมอใช่ไหมครับ แล้วก็แสดงข้อความ CodeAtNote เมื่อแสดงข้อความเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำการขึ้นบรรทัดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เลยทำให้วงเล็บเปิดและปิดแบบนี้ครับ อยู่คนละบรรทัดกับตัวข้อความนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าตัว CodeAtNote เนี่ยจะแสดงข้อความไม่ได้ชิดกับตัววงเล็บเปิดปิด เพราะว่ามีการกำหนดระยะขอบนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ข้อความนั้นห่างจากตัวข้อความบนและล่างแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือค่า default ของตัว tag p เลยนะครับอ่าโอเคครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูในส่วนของอการใช้ tag p นะครับ ในการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราประกาศ tag p ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ลองนะครับ ทดลองเขียนข้อความว่า message หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ message สอง นะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่ะ จะสังเกตว่าตัว tag p นะครับ ถึงเราจะเขียนให้ตัวเนื้อหาภายในเนี่ยครับทำการขึ้นบรรทัดใหม่ก็ตามนะครับ แต่เวลาแสดงผลนะครับ ตัวเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะจัดการแสดงผลเป็นแบบบรรทัดเดียวอยู่ดีเห็นไหมครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็จะทำการ remove นะครับ อ่า remove new line นะครับ ครับ remove การขึ้นบรรทัดใหม่แบบนี้เลยนะครับ โอเค และอีกอย่างหนึ่งครับ เราจะทดลองนะครับ ในการประกาศอีกหนึ่งข้อความเป็นคำว่า m อ่า message สาม อ่าทำการกด space bar สองที สามทีก็ได้ครับ สามทีนะครับ แล้วก็เขียนคำว่า message สี่ แบบนี้เลยนะครับ อ่า เรามาดูผลลัพธ์กันครับ อ่ะจะสังเกตว่า เมื่อการแสดงผลแล้วนะครับ ในตัวของ tag p เนี่ย ก็จะทำการเว้นวรรคนะครับ แค่หนึ่งเว้นวรรคเท่านั้นครับ ถึงต่อให้เราทำการเว้นวรรคในตัวของเนื้อหาเนี่ยครับ มากกว่าหนึ่งเอ่อเว้นวรรคก็ตามจะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขึ้นไป นะครับ ก็ไม่ไม่จะทำไม่จะ ไม่ทำการแสดงผลหลายเว้นวรรคนะครับ จะแสดงทำการแสดงผลแค่หนึ่งเว้นวรรคเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของตัว tag p นะครับ อ่า อันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ จะทำการ remove นะครับ การขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ remove นะครับ space นะครับ remove space more one นะครับ ที่มากกว่าหนึ่ง space นั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ของการใช้งาน tag p นะครับ เราสามารถใช้งาน tag p นะครับ ร่วมกับแท็กอื่น ๆ ได้นะครับ เดี๋ยวมามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ประกาศแท็ก p ขึ้นมาครับ แล้วก็เขียนคำว่า เอ็ม เอส หนึ่ง นะครับ แล้วทีนี้นะครับผมจะใช้ คำสั่งนะครับ br นะครับแท็ก br ในการเว้นบรรทัดขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็เขียนข้อความเพิ่มไปเลยครับ เอ็ม เอส จี สอง แล้วก็การทำการขึ้นบรรทัดใหม่อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ เอ็ม เอส จี สาม แบบนี้เลยนะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถจะเขียนแท็กนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเนื้อหาของแท็ก p ได้ด้วยนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่ะจะสังเกตว่าเมื่อทำตัวแท็ก p นะครับทำทำการแสดงคำว่า message หนึ่ง แล้วเนี่ย เอ็ม เอส จี หนึ่ง แล้วเนี่ยครับ จะโดนการแสดงผลของแท็ก br นะครับ ก็คือการขึ้นบรรทัดใหม่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะแสดงข้อความ message สอง ใช่ไหมครับ และทำการขึ้นบรรทัดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็แสดงข้อความ message สาม แบบนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ได้มากกว่าหนึ่งครั้งครับ ก็ลองดูครับ อ่า แบบนี้นะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่อย่างละสองครั้งนะครับ ข้อความก็จะห่างกันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้งานแท็ก P นะครับ ในการแสดงเนื้อหานะครับ ร่วมกับแท็กอื่นได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ จะทดลองนะครับแสดงนะครับ ข้อความ เอช หนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นคำว่า HTML นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ประกาศแท็ก P มาครับ โอเค ในการ เราจะใช้แท็ก P นะครับ ในการแสดง บทความหรือประโยคข้อความยาวๆได้นะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะใช้ตัวที่ชื่อว่า lorem นะครับ lorem คืออะไรนะครับ lorem ก็คือ อการสร้างประโยคข้อความนะครับ แบบสุ่มแบบไม่มีความหมายนะครับ จะใช้ในการ mock up ข้อความนะครับ แทนข้อความจริงๆนะครับ ในเมื่อเรายังไม่เรายังคิดข้อความนะครับ หรือบทความไม่ออกนะครับ เราสามารถที่จะใช้ lorem เนี่ยนะครับ ในการเขียนประโยคข้อความยาวๆ แสดงผลไปก่อนได้นะครับ ซึ่ง lorem นะครับ สามารถที่จะกำหนดข้อความได้จำนวนข้อความได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ lorem นะครับ แล้วกำหนดข้อความเป็นตัวแรกเป็น สิบ แล้วกันครับ lorem สิบ แล้วก็กด enter เลยครับ อ่ะ จะเห็นว่าตัวระบบนะครับจะทำการ generate ข้อความนะครับ ประโยคยาวๆมานะครับ ซึ่งไม่มีความหมายนะครับ เป็น mock up ข้อความนะครับ เพื่อใช้ในการแสดงผลไปก่อนนะครับ แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันครับ อ่าก็จะแบบนี้เลยนะครับ อ่าก็แสดงผลข้อความยาวๆ แบบนี้นะครับ ทดลองต่อมาครับ ประกาศ เอช หนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่า ซี เอส เอส ใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ประกาศแท็ก P ครับ อ่า คราวนี้อาจจะเป็น lorem สัก ห้าสิบ ข้อความครับ อ่า ทีนี้ก็สังเกตว่าตัวระบบจะเจนข้อความที่ยาวมากขึ้นใช่ไหมครับ อ่า แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันครับ อ่า ทีนี้ก็จะยาวมากขึ้นเลยนะครับ เป็น mock up ข้อความนะครับ สะดวกมากๆในการแสดงผลข้อความโดยที่เรายังคิดข้อคิดบทความหรือประโยคข้อข้อมูลไม่ออกนะครับ แล้วก็สามารถแล้วก็สามารถที่จะใช้ตัว lorem เนี่ยครับเข้ามาช่วยในการแสดงผลได้ก่อนนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งครับ เป็นคำว่า JavaScript แล้วกันครับ JavaScript นะครับ เป็นหัวข้อของ JavaScript นะครับ แล้วก็ใช้การ tag p แล้วก็ลอง generate นะครับ ข้อความเป็น lorem ทีนี้เอายาวๆเลยครับ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่ง อ่า ทีนี้ก็จะยาวมากๆเลยใช่ไหมครับ ก็มาลองดูกันครับ อ่าทีนี้ก็จะเป็นการแสดงผลข้อความที่ยาวมากๆเลยครับ เพราะเราใช้การ generate ข้อความด้วย lorem หนึ่งร้อย ข้อความนะครับ ในส่วนของตัว tag p นะครับ สามารถที่จะทำงานร่วมกับแท็กอื่นได้นะครับ เราสามารถที่จะเอาแท็ก div นะครับ มาคุมตัวแท็ก p ได้นะครับ ข้อดีของการใช้แท็ก div นะครับ มาคุมแท็ก p นะครับ เพื่อจะใช้ในการจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งตัวแท็ก p หรือการใช้งานคำสั่งต่างๆ action ต่างๆ กับตัวแท็ก p ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำว่าอาจจะเป็น CodeAtNote ปกตินะครับแบบนี้นะครับเป็นเราจะใช้ div ในการจัดกลุ่มข้อความอีกทีหนึ่งร่วมกับแท็ก p ได้นะครับ อะไรแบบนี้มาดูผลลัพธ์กันครับ ก็จะแสดงผลได้ปกติเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้งานแท็ก p หรือก็คือแท็ก paragraph นะครับคำว่า paragraph นะครับ คือกลุ่มข้อความนะครับ ที่เราต้องการแสดงผลนั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานแท็ก p ได้ประมาณนี้นะครับครับ ก็สำหรับหัวข้อนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปครับ